ฮวงจุ้ยคู่รักทำยังไงให้รักยั่งยืนและมั่นคง ผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับฮวงจุ้ยทางธรรมชาติตามพลังงานของบ้านคุณนะครับ ฟังคลิปนี้ดีๆ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะฮะนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นกับทุกครอบครัว และเกิดขึ้นกับคนที่มีความรัก หรือแม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวปกติทั่วไปนะฮะนั่นคือการพูดจาไม่ดีกับคนในบ้านนะครับ นั่นรวมถึงสามีภรรยานะครับ หรือแม้กระทั่งคู่ครอง หรือคนที่คุณอยู่ข้างๆด้วยก็ตามพี่น้องก็ตามนะ นี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหมางเมิน ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไม่ใส่ใจ ยิ่งไม่แคร์ นั่นก็เลยทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราเคยพูดแบบนี้มา เธอก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ คนรอบข้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะทำไมฉันจะต้องมานั่งแคร์ ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยหรอ ความสัมพันธ์พังนะ ไม่ใช่แค่ความรักนะ ถ้าคุณปรับจุดนี้ไม่ได้ ความรักคุณก็จะแย่ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือพยายามเอาชนะซึ่งกันและกัน ทั้งๆที่จริงการชนะกันก็ไม่เคยช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ถ้าเกิดคนในบ้านไม่มีความสุข ถามว่าคุณอยู่คุณมีความสุขอยู่คนเดียว บ้านนี้จะไปต่อได้จริงหรอ เพราะฉะนั้นคำพูดทรงพลังและเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคู่รัก และคนในครอบครัวมากๆเลย